สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติกับหมายเก่าหมายเดิม หมายป่า66หมายนี่ โอ้ยมาพร้อมกับเสียงฟ้าฮ้องบึมบั่มครับผม มา ลุยกันเลยครับฟ้าวใส่ ย่านฝนตกปลาลูกคอกเท่านี้ ขี้เดียนกับไปก้นฝ้าว เห็นบ่ครับนี่ปลาลูกคอก นี่ฝูงปลาลูกคอก แม่นไปใส่เนาะ โยนใส่ฝูงปลาลูกคอกเลย ถ้าพี่น้องจำกันได้หมายนี้ หมายที่มี ไข่งูเหลี่ยมแหละครับผม มาใส่คือเก่าล่ะบ่มีหม่องใส่ ย่างได้บ่ ย่างได้อยู่ ทรงมีปลาเลียนใช่ไหม หม่องนี้เฮาทันได้ใส่ครับ ว่ามันใกล้ถนนโพดก็เลยมาใส่มือนั่น มื้อนี้มาใส่ครับผม เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ ขี้เดียนก็เป็นตาย่านครับว่างูเหลี่ยม <laughs> ตัวใหญ่ เฮาสิเน้นล่าปลาเข็งครับมื้อนี้ เพราะว่าหมายนี้ปลาเข็งหลายพี่น้อง บอกเลย ปลาเข็งหลาย แต่ว่าปลาแนวอื่นก็มี บ่ครับปลาลูกคอกอยู่หั่น สร้างไปแล้วมีปลาไหลดีแต่ จะได้สร้างจักสองหลังก่อนครับ เพื่อมีปลาไหล ไปครับพี่น้องลุยครับ ยาวๆลงไปทางล่างคือเก่าเฮาพุ่นละ พุ่น งามเพิ่มขึ้นมาบักอย่างคักพี่น้องครับ ตะกี้ข้ามได้เด้อครับ ข้ามหม่องนี้ได้ มื้อนี้ข้ามบ่ได้เลยครับผม ปลาแล่นออก เหยื่อเหลือสองตัว เก็บไว้คือเก่าแหละครับผม หายาก โอ้ เสียวสันหลังเลย หมายนี่ หกโพด หมายอย่างหกครับผม หกกว่าเก่าอีกมึง มันหกตอนนี้ห่วยเด้ น้ำกันแท้กับแห่งหกครับ <laughs> มึงหญ้า นกหยัง เทิงฟ้ากับฮ้องบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ครับผม โอ้ มืดมาอย่างคัก เตรียมไม้ไปนำก่อน หก หญ้ามันหก ไข่งูเหลือมก็พออยู่นี่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็เห็นมันเลื่อนข้ามถนนดำอยู่ครับ นี่แหละเขาว่าแหวกหญ้าให้งูตื่น เบิ่งพี่น้องครับ ฟ้าแหล่มาละ กำลังมุ่งตรงมาทางบ้านผม เบิ่งสิตกบ่ เสือ สัญลักษณ์ของอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ เสือตัวเก่าตัวเดิม เจอกันพี่น้อง มื้อเช้าครับ พาพี่น้องมายาม จักหน่อยตกแท้ละฝนนี่ บ่เหลือแล้วครับ ทั้งฟ้าฮ้อง ไปครับผม เข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเปียก สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ได้เวลากูเบ็ดครับผม มาลุ้นไปนำกันครับ สิมีหยังบ่ โอ้ย ถืกเล่น ถืกปลาเข็งน้อยเล่นแล้ว คือฮอยดิน เป็นติ่งๆครับ โฟมเป็นติ่งๆหลังนี้ โอ้โอ้ โอ้ตีงเจ้าของตีงน้ำ เมื่อหลังนั้นจมครับ โอ้ย จมข้างหนึ่งพี่น้อง ไว้ดึงได้นี่ ไม่ จมคักแต่ นั่นตัว นั่นตัวครับผม พี่ ไอ้ไหลครับ มาแล้วแต้มแรก ไอ้ไหลครับผม บ่ใหญ่ปานใดแต่กะ แจ๋วครับ หนึ่งแต้มแรกครับผม พี่น้อง เก็บ ลุย สองหลังครับอยู่นี่ โอ้ย ไม่มีอะไรครับ ไปลุยต่อ โอ้ย หมื่น โอ้ หมื่นครับผม พี่น้อง โอ้ คือได้จักโตอยู่ พี่น้องครับ วันนี้คือเป็นจั่งซี้เนาะ ได้ปลาไหลตัวเดียว ปลาบ่หลายคือฝั่งนั่น ฝั่งตรงข้ามหลายกว่า มีปลาเข็ง มีปลาดุกอยู่ ทางนี้บ่มี เบิ่งไปหมดเลยครับ เบ็ดใกล้หมดแล้ว หมายอย่างหก <laughs> ว่าสิปลาหลาย เสียวสันหลังคือหยังนี่ ยามมายาม มานี่ โอ้ย น้ำก็เข้าเกิบ ไอ้ยะ ไอ้ยา นี่หลังสุดท้ายเฮา แถวนี้คือเป็นจั่งซี้ เบิดแล้วครับ เบ็ด ปลาเข็งก็บ่มี อึ อ้าย ถืกมือเจ้าของ ปลาบ่หลายคือฝั่งพุ้นครับ ไป พอได้อ่อมอยู่ดอกพี่น้อง ได้อ่อมหนึ่งอยู่ ไปหมายใหม่ครับ แลง สรุปผลงานพี่น้องครับ ตัวเดียวโดดๆ ได้อ่อมหนึ่ง ก็ถือว่าบ่พลาดนะพี่น้องเด้อ หนึ่งแต้ม ตัวกำลังอ่อมเลยครับผม <laughs> โอ้ หมายนี่ไหม อ่อมใส่ผักหลายๆ ก็สิอิ่มอยู่ล่ะพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ บ่หมานปานใด ตัวเดียว หมายบ่ดี เราไปหาหมายดีๆ ใส่ก่อนครับบาดนี้ ลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศยามเช้าๆ อีสานบ้านเฮา ทางสารคามครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กำลังใจหน่อยเด้อครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆ ของคนอีสานบ้านเฮาครับผม ลาไปกับเสือใหญ่ตัวนี้แหละพี่น้องครับ บ้านผมมีเสือนำเด้อพี่น้อง <laughs> เสือบักใหญ่ ก่อนถึงบ้านผมก็สิมีเสือจังซี่แหละ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ไป เจอกันคลิปต่อไปครับ ติดถนนดำใหญ่นี่ ไปผ่านไปผ่านมากะ ทักทายกันเข้ามาได้ครับ มาเล่นนำกัน มายามกันได้ <laughs> สวัสดีครับผม